ขอเชิญญาติโยม พี่น้อง ชาวพุทธของเราทั้งหลาย พวกร่างทรงก็ดี พวกชอบรักปฏิบัติธรรมก็ดี จงได้ฟังต่อตอนที่สอง ณ บัดนี้ เรื่องของกิเลสตัณหา นั้นเป็นเช่นใด เชิญรับฟัง ทุกคนมีแต่ความอยาก ยากบรรเทา อยากเป็นโน่น อยากเป็นนี่ ไม่มีหยุด ไม่สิ้นสุด อยากร่ำรวยด้วยกันหนอ อยากทุกสิ่ง อยากทุกอย่าง หารู้พอ กะไรหนอ ความโลภเกิดเตลิดไป เกิดความโลภเข้าครอบงำ ลำบากหนัก ไม่หยุดพัก ให้ดิ้นรน เที่ยวค้นหา ถึงผิดศีล ผิดธรรม ไม่ละอา กะไรหนา ความโลภมาก ลำบากใจ เกิดความโกรธ โทษตัวตน ทนลำบาก ไม่รู้จักแยกชั่วดี มีให้เห็น สร้างแต่ความเดือดร้อนทั้งเช้าเย็น ทุกแดนเป็นกันทั่วหมดสลดใจ เกิดความหลงให้ขุ่นข้องเศร้าหมองจิต ทางชีวิตเดินผิดพลาดอนาถเหลือ หลงทุกสิ่ง หลงทุกอย่าง ยากจะเคลียร์ ลำบากเหลือ หมดทางแก้ จึงแผ่ความ หลงตัวตน หลงเราเขา เข้าใจผิด หลงสนิท หลงงมงาย กะไรหนอ หลงลาภยศ หลงสรรเสริญ คำเยินยอ ยังไม่พอ หลงอำนาจ จนขาดธรรม ตัวตนเรามีที่ไหนให้รู้ท่า จงรู้ว่าตัวตนนี้มีอยู่ไหน อีกไม่นานเขาก็เอาไปเผาไฟ เหลืออะไรเล่าตัวตนของคนเรา สมบัติเรามีที่ไหนใครช่วยบอก โดนเขาหลอกจนหัวปั่นนั่นแหละสม พอสิ้นใจทิ้งสมบัติผลัดกันชม โลกกลมๆเป็นสมมุติไปสุดแนว แม้นผู้ใดใคร่อยากเห็นโลกสมมุติ นั่นแหละจุดเริ่มต้นจงค้นหา ตามุนีจะบอกใบ้ให้ปัญญา จงตามมาจะได้พบประสบเจอ